ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอ Music of Ancient Rome Roman Music History หลังจากกรีกเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรโรมันใน 146 ปีก่อนคริสตศักราช อาณาจักรโรมันรับเอาวัฒนธรรมการดนตรีของกรีกไปทั้งหมด โดยไม่ได้มีการพัฒนารูปแบบของดนตรีไปสักเท่าไหร่นัก ยังคงใช้รูปแบบการร้องเสียงเดียว ซึ่งเรียกว่า plain song หรือ chant โดยมากแล้วแต่ละแห่งจะคำนึงถึงผลของการปฏิบัติมากกว่าที่จะยึดติดกับรูปแบบที่รับมาตายตัว Musical Instrument เครื่องดนตรียุคโรมัน ไลลาคือเครื่องดนตรีที่ต้องเล่นด้วยวิธีดีด พัฒนามาตั้งแต่ยุคโบราณ มีรูปร่างลักษณะคล้ายกับพิณ คีทารา เป็นพิณเจ็ดสาย เป็นเครื่องดนตรีพื้นบ้านเหมาะสำหรับการสอนดนตรีให้กับผู้เริ่มต้น ออโรส มักจะถูกแปลว่าฟลุตหรือฟลุตคู่ แต่ก็มักจะเป็นเครื่องดนตรีที่มีการต่อสองชั้น และเสียงของมันอธิบายว่า ทะลุทะลวงยืนกรานและน่าตื่นเต้น Artist ศิลปินยุคโรมัน โพลตินุส เป็นนักปราชญ์ทางดนตรีสมัยโรมัน ยึดทฤษฎีดนตรีของกรีกเป็นหลัก แล้วนำมาผสมผสานกับทัศนะแบบเฮเลนิสติก พอร์ฟิรี ศิษย์ของโพลตินุสก็ได้เผยแผ่สั่งสอนทฤษฎีแบบเพลโตนิกใหม่ ผลงานเพลงยุคโรมัน 1. Lotus Authenticus หรือ Dorian เป็นบันไดเสียงที่เริ่มต้นจากโน้ต D E F G A B C D หรือ เรมีฟาโซลาทีโดเร 2. Deuterus Authenticus หรือ Phrygian เป็นบันไดเสียงที่เริ่มจากโน้ต E F G A B C D E หรือมีฟาโซลาทีโดเรมี 3. Tritus Authenticus หรือ Lydian เป็นบันไดเสียงที่เริ่มจากโน้ต F G A B C D E F หรือฟาโซลาทีโดเรมีฟา 4. Tetratus Authenticus หรือ Mixolydian เป็นบันไดเสียงที่เริ่มจากโน้ต G A B C D E F G หรือซอลลาทีโดเรมีฟาซอล 2.1 Plotus Pagalis หรือ Hypodorian Mode เป็นบันไดเสียงที่เริ่มจาก A B C D E F G A หรือลาทีโดเรมีฟาซอลลา โดยมีโน้ต D เป็นตัวฟินาลิส 2.2 Deuterus Pagalis หรือ Hypophrygian เป็นบันไดเสียงที่เริ่มจาก B C D E F G A B หรือ T โดเรมีฟาซอลลาที โดยมีโน้ตชื่อ E เป็นตัวฟิลานิส 2.3 Tritus Pagalis หรือ Hypolydian เป็นบันไดเสียงที่เริ่มจาก C D E F G A B C หรือโดเรมีฟาซอลลาทีโด โดยมีโน้ตชื่อ G เป็นตัวฟินาลิส 2.4 เตตาดุสปากาลิส หรือไฮโปมิกโซลิเดียน เป็นบันไดเสียงที่เริ่มจาก D E F G A B C D หรือเรมีฟาโซลาทีโดเร โดยมีโน้ตชื่อ G เป็นตัวฟินาลิส